วัน เกม ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับมิกแอนด์แล้วนะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะมา ทำการรีวิว รถกันนั่นเองครับ ซึ่ง ทุกคนน่าจะเห็นว่ามันจะมีรถต่างๆ ที่แปลก แปลกๆนะครับ ซึ่ง และผมจะมาทดลองว่าไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้มันจะแข็งแกร่งพอที่จะทุบหุ่นยนต์ที่ จะทุบรถได้แรงที่สุด งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากรถที่ อะไรของ เริ่มจากรถที่เล็กที่สุดก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะเริ่มกันนะครับ มา จะทุบนะครับ มันจะเห็นว่าไอ้รถนี้มันทำอะไรไม่ได้ครับ ไปรถต่อไปครับ รถต่อไปเนี่ยก็จะเป็นรถจี๊ปนะครับ เรามาทุบกันเลยนะครับ ไม่ได้เป็นเหตุผลอะไรแต่กิ้งอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมมีตัวช่วยนะครับ ก็คือกระดาษลังอันนี้นะครับ ผมจะโยนไปตรงนี้นะครับ และตอนนี้ผมก็จะโยนตรงนี้ และผมก็จะเอาอันนี้เนี่ยมาต่อยแบบนี้ จากนั้นจะเห็นว่านี่ ผมจะลองใช้อันนี้ดู แบบนี้นะครับ ผมจะลากไปแบบนี้ จากนั้น ผมจะใช้สายไฟ เพื่ออันนี้ไปขน จากนั้นผมก็เนี่ย ก็จะให้อันนี้ไปสายไฟเนี่ยไปใส่อันนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันดูแปลกแตกต่างไป นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวนะครับ ซึ่งเราจะติดอะไรให้มันหน่อย เราจะติดนี่ให้มันนะครับ ใส่ลงไปเลย ตรงนี้ จะเป็นนี่ จากนั้นผมจะใช้กระดาษนี้หุ้มมัน จากนั้นผมจะใช้กระดาษนี้ ทำให้มันตรง จากนั้นก็ใส่ โอเค ผมได้หัวหุ่นยนต์แล้วนะครับ หัวหุ่นยนต์ นะครับ ซึ่งเราจะลองแบบนี้ดู นี่คือการนะครับ มันจะดันไปนะครับ เห็นไหมว่ามันสามารถแกว่งได้ด้วย สามารถแกว่งไปทางไหนก็ได้ นะครับ งั้นเรามาลองรถกันเลย รถนี้เป็นรถที่ใหญ่มากที่สุดนะครับ พอเราลองชนกับหุ่นยนต์ไอ้นี่มันจะหล่นมา โอ้โหทุกคนมันล้มเลยอะ แทบมันกระเด็นเลยไม่ได้แทบ ตี ทุกคน ทุกคนว่าอันนี้มันจะได้ไหม one two three go เฮ้ยทุกคนมันไม่ได้ งั้นเราไปรถต่อไปกันเลย รถนี้นะครับ รถนี้ทับเลย รถนี้ถึงแม้รถนี้จะทำอะไรไม่ได้ แต่มันก็ยังทำได้อยู่อย่าง มันสามารถทำได้ แต่ถ้าผมดึงอันนี้ออก แล้วผมถอดนี้ไป และถ้าผมแบบ ทุกคนครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปออก นี่นะครับ นี่คือรถที่แบบนี้นะครับ มันสามารถทำอะไรก็ได้ แม้แต่ผมมันสามารถทำอะไรก็ได้ ทุกคนว่ามันจะชนได้ไหม ถ้าล้มทุกคนต้องกดไลค์ให้ผมนะ one two go กดไลค์หนึ่งคนละหนึ่งไลค์นะครับ และถ้าผมขยับอันนี้ไปด้วยมันจะ โอ้ มันต่อยเลยครับ นี่ลองดูนะ ทุกคนดูนะ เห็นไหมทุกคน มันต่อยเลย เนี่ย เอ้ย เดี๋ยว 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 ทุกคน เมื่อกี้นะครับ แบบมันแบบอันนี้เลยนะครับ มันล้มอ่ะ แล้วถ้าผมใส่ดินสอเข้าไปล่ะ ทุกคนว่ามันจะเป็นอะไร จะ โอ้ ทุกคนว่าถ้าผมกดอย่างนี้เป็นยังไง โอ้มันไหลไป ทุกคนว่า ถ้ารถสปอร์ตที่ขับมันจะเป็นยังไง แล้วผมเอารถทั้งรถมาเลยอ่ะแล้วมันพุ่งชนแบบกันอ่ะ เอาล่ะนี่คือสงครามระหว่าง รถกับหุ่นยนต์ ซึ่งรถนี้จะต้องไป นี่คือสงครามระหว่างรถกับมันจะต้องทำลายรถคันนี้ให้ได้ ทุกคน ลองฟังเสียง